สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พ่อพ่อครับไอ้เขยห้วยเม็กอ่าคนเก่าคนเดิมเนาะพี่น้องเนาะวันนี้เขยห้วยเม็กกับพาครอบครัวเนาะครับเนาะลูกชายแม่เฒ่านะครับนะส่วนอ่าแม่บ้านเป็นตากล้องอยู่มากินนี่พี่น้องนี่ครับสุกี้พี่น้องสุกี้หม้อไฟแจ่วฮ้อนครับ หลังจากมื้อนี้พากันไปใส่ปุ๋ยมันมาเมื่อเช้าครับใส่ปุ๋ยระเบิดหัวมานะครับเนาะ นี่พี่น้อง เอากล้องมาเบิ่งอันให้พี่น้อยให้น้องเพิ่นเบิ่งไกลๆหน้าตากล้องนี่ครับ เดือดปุ๊ดๆด้วยเนี่ย อันนี้แจ่วไอ้ แจ่วน้ำมะขามเปียกพี่น้องนะโดนจิตจาดเปรี้ยวจิ๊ดๆนะครับเนาะแล้วก็ปลาหมึกพี่น้องปลาหมึกนะปลาหมึก แล้วก็ผักสวยๆจากสวนเขยเมงครับ บ่เว้าหลายยายห่างเด้อพี่น้องเด้อหิว อะ กินโซ่พี่โซ่น้องเนาะมากินข้าวกันเด้อพี่น้องเอ้ยเอฟซีทั้งหลาย เมืองต่อเมืองไทยเมืองลาวต่างประเทศ ครับนะ มากินน้ำกันครับพี่น้อง มาพี่น้องมามาครับ มากินน้ำกันพี่น้องฮ้อนๆ ฝนตกเมื่อวานนี่พี่น้องเมื่อคืนนี่ลมแห้งแห้งเนาะครับเนาะ เอาครับเอาเอา มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆเหมือนกันครับ ขอปักโหระพาเนี่ยเอา นี่พี่น้องปักสดๆครับ ที่จานขนาดนี้ แซ่บป่ะครับ หืม ไอ้เจ้านี่ก็กินมาปลาพอดีเลย
ปวดตา
คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้นะครับ จะได้กับฝากเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์กด love ฝากเชียร์ฝากดันเครื่องมิกนะครับ นะครับเนาะเพื่อสรรสร้างไอ้เพื่อเป็นแรงกำลังใจสรรสร้างคลิปดีๆสู่ พี่สู่น้องนะครับเนาะ อ่าลาไปก่อนพี่น้อง ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ
ใช่ลูก